นี่เป็นมือที่สองที่เฮาสิมายามตรง เวลาสำนี่ละมันหมานมาเบิ่งดู
ปา ดบ่อีแม่ปาด
ว่ามันสิหมานบ่ เอา ปาดเป็นหยังนั่น ปา
ปลาลูกคอกแล้วครับ
ด ปลาลูกคอกติ เอาไฟเฮาอยู่ไส ตุ๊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 
อ๋อยิงออก
มันมาแตาไส
ยิงออกยัง
เห็นออก เดี๋ยวเดี๋ยว
มาได้จังไดี
อาม มาแต่จังไหน ปะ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 พี่น้องเอ้ย
ปลา
ปาด
มองได้
ตุ๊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 
กุ้งเอาปลาก็ได้
มื้อวานได้กุ้งมื้อนี้ได้ปลา
อ่ะถือไว้
ถือไว้ยายจอย
ถือ
จับตรงไหน ยายก็อยากได้คลิปเนาะ
เอา กูนะ
ปาด อีบอยอีแม่มาหลายแท้ โอ้ยไฟเก่ามาอันเดียวเนาะจังสี่แล้วมันหมานอีดีช่วงทุ่มหนึ่งนะพี่น้อง
อืม
ได้ซ้ำนี่แล้วรอบสองบ่ได้มื้อบ้านก็ได้เที่ยเดียวแล้วเลย ไม่ง เอาจอยมาจับทั้งพี่จอย ข่อยกระสอนมื้อวานนี้ได้กุ้งเนี่ยได้เครื่องได้กับบ่หลายปานนี้ดอก อันนี้มีแต่ปลาลูกคอกล้วนๆเลยพี่น้อง มึงดู ล้วนๆคักแน่ให้
อืม
โอ้สมกับอยากมาอยู่เนาะ พากันเว้ากันว่าช่วงแรงๆจังไปยามมันยังถือเด็กมากกับบ่ถือเด้พี่น้อง รออันตื่นเช้าขึ้นมารอตีห้านี่มายามอีกก็บ่ถือมึงดูพุ่นน่ะ โอ้
ปูด
หมานคัก มกมก ถือหลายๆสิล่ะพี่น้องจังได้กินน้ำ เอาไปเอาไปเรียกเฮาพอแล้วไปแล้วแม่กับลูกหมานหลายมื้อนี่ ไปเฮาไปเบิ่งอยู่หม่องแกงๆได้หลายอยู่ได้เนาะ
มื้อนี้ได้ไป
ได้หลายบ่หนูว่า
ได้
โอ้สินะแม่ได้กินบ่สุคนสิล่ะ ก็สิเอาไปส่งแม่ส่งยา ไปเสร็จตัวบัดนี้ กินพลมกนี่เด็กน้อยผู้อยากไปยาม อยากไปหลาย เตรียมอุปกรณ์สิไปยามตรงรอบสองมื้อนี้ มื้อนี้มื้อที่สอง เที่ยวแรกเอามาแล้วได้ปลาบักหลาย ไป เด็กน้อยเข้าบ้านเบิดแล้วเลยไปกับลุงมื้อนี้หมานในไข่เนาะรอบสองไหม เสียงเขียดเสียงกบห้องโอ้ย นี่จะมานอนทงข้างเนาะ บรรยากาศคัก ไปเบิ่งดูหมานบ่ ไปสิพาไปเบิ่งไกลๆเอาแง่งเบิ่งพุ่นให้เบิ่งดู มีบ่ โอ้เด็บ่ได้เอาไฟมาอีกอันหนึ่งเนาะ ท่อนไป มันมีก้อนหินก้อนหนึ่งอยู่หั่นน่ะ แม่น ยังมองบ่ทันเห็นอยู่พุ่น เอานี่ออกให้ เป็นไดมีบ่
บ่
<laughs> ว่าแล้วตัว โจมขึ้นสุดๆด้วยอยากเห็น
อืม
มานี่
บ่
โอ้มันแม่นอีหลีล่ะ ถ้าเบิ่งอีกได้อพี่น้องมื้ออื่นช่วงหกโมงกว่าไปหาทุ่มหนึ่งสิมายาม มันสิถูกบ่ สองมื้อมื้อที่แรกกับมื้อนี้มายามช่วงหกโมงมาหาทุ่มหนึ่งน่ะ ถูกไหม ขึ้นมามาเมีย
บ่ถือ